สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนสันติสุขกันแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับการทำกระดุมกะลากันเลยค่ะ
ที่ย้อนมา มาหากัน
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของคุณป้าชัญญาพันธ์สิทธินะคะ ที่จะให้ความรู้กับเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าชัญญาพันธ์สิทธินะคะหนึ่งในกลุ่มสมาชิกของ กลุ่มกะลานะคะ หมู่บ้านสันติสุขนะคะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาถามก่อนเลยว่า จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งกะลาค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็ ครอบครัวของแม่เริ่มทำตั้งแต่ปี 40 นะคะ ยังตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่ม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่นี่จะรับกะลามาจากที่ไหนบ้างอะคะ
เริ่มแรกก็หาซื้อตามตลาดที่บ้านเราค่ะ ตลาดเย็นแม่ขจาน แล้วก็ต่อมาก็ ปากต่อปากก็พูดต่อๆกันไปก็การซื้อกะลาก็กว้างขึ้น เริ่มจาก ตำบลเวียงกะหลง แล้วก็ไปอำเภอวังเหนือ ลำปางบ้าง เชียงใหม่บ้าง
อ๋อค่ะแล้วมีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนก็ทั้งหมดก็มีกระดุม1เม็ดก็ ขั้นตอนการทำก็8ขั้นตอน 1คัด 2ขัด 3ปั๊มออกมาเป็นรูป นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
อ๋อค่ะแล้วส่วนใหญ่จะส่งออกขายที่ไหนบ้างอะคะ
ก็แรกๆก็ที่เชียงใหม่ การส่งหรือการขายนี้ก็ คนทำก็ไปหาตลาดเอง นะคะ ตอนนั้นยังไม่กว้าง ไปหาตลาดเอง ต่อมาก็มีการขายก็กว้างขึ้น ก็มีออเดอร์สั่ง จาก100 200จากพันเป็น2,000
ส่วนใหญ่จะแปรรูปกะลาเป็นแบบไหนบ้างคะ
เริ่มแรกก่อตั้งก็เป็นกระดุม ต่อมาก็เป็นลูกปัด เป็นกระเป๋า เป็นสร้อยคอ เป็นโมบาย
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็น ของฝาก
ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะทำเป็นอะไรบ้างอะคะ
ตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้ทำได้หลายอย่างค่ะ ทำได้เข็มขัด กระเป๋า
อ๋อค่ะและนี่นะคะก็คือจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งกะลานะคะ ที่หมู่บ้านสันติสุขค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณป้าชัญญาพานสิทธินะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คือกะลามะพร้าวนะคะ ที่เราจะนำมาแปรรูปนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตรงส่วนหัวของกะลานะคะ นี่ค่ะ ส่วนหัวของกะลานะคะ เพราะว่าส่วนหัวของกะลามีความหนากว่าก้นกะลาค่ะ นี่นะคะคือก้นกะลามะพร้าวค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือเครื่องปั๊มขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเราปั๊มเสร็จนะคะ เราก็จะได้ดั่งตัวอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะตัวอย่างของเครื่องปั๊มที่เราจะปั๊มกะลานะคะ นี่นะคะก็คือเครื่องปั๊มขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเราปั๊มเสร็จนะคะ เราก็จะได้ดั่งตัวอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะตัวอย่างของเครื่องปั๊มที่เราจะปั๊มกะลานะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือเครื่องขัดเงานะคะ เพื่อที่จะทำให้มันสวยงามแล้วมี เงางามนะคะ ค่ะนี่ค่ะ คือที่เราขัดแล้วให้มันมีเงางามค่ะ และนี่นะคะคือเครื่องเจาะของกะลามะพร้าวนะคะ เพื่อที่เราจะนำเอาไปเข้ารูปนะคะ โดยการจะนำไปเย็บเข้าประกอบกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือที่เราเจาะแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะนำกะลานะคะ ที่แปรรูปแล้วมาจัดเรียงให้เป็นระเบียบเพื่อที่ง่ายต่อการพ่นแลกเกอร์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณป้าหอมนวลจันทภูลนะคะ ผู้ที่จะมาสาธิตการทำกระเป๋ากะลานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุปกรณ์การทำกะลานะคะ มีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็มีฝากะลา2อันนะคะ แล้วก็มีซิป1อัน ด้าย1เส้น เข็ม กรรไกรค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนแรกเราจะต้องทำอะไรกันก่อนนะคะ
เราก็เอาด้ายใส่ลงไปในรูเข็มก่อนนะคะ ใส่ได้ไหม ค่ะพอใส่เสร็จแล้วเราก็ดึงได้ให้พอประมาณเราไม่ต้องเอาเท่ากันนะคะ แล้วเราก็ ทำเป็นปมที่ปลายที่ยาวที่สุดนะคะ ทำเป็นปมใหญ่หน่อยนะลูก
ค่ะ
แล้วเราก็เอาด้ายที่เราใส่มาเย็บเป็นซิปก่อน เห็นตรงนี้ไหมเราจะเอาตรงนี้หันเข้ามาหาเราแล้วเราก็จะเย็บ อยู่ข้างบนตรงนี้นิดนึง
อ๋อ แล้วซิปนี่เราจะต้องเย็บกับอะไรอะคะ
เราจะมาเย็บกับฝากะลาให้เป็นรูปแบบนี้
อ๋อค่ะ
เราเย็บติดกันสองอัน เราต้องเย็บให้มันแน่นๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเย็บเป็นลูกไปแล้วมันจะขาด
อืม
พอเราเย็บประมาณสามรอบ พอเย็บแล้วเราก็ซ่อนแล้วก็ ซ่อนได้เลย
ค่ะและนี่นะคะก็คือการที่เราจะนำ
อันนี้เราก็ได้ซิปเสร็จแล้วเรียบร้อยละ แล้วก็ กลับมาเหมือนเดิม ถ้าเราเย็บซิปเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มอันเดิม ทำเป็นปมด้านปลายอันที่ยาวที่สุดเหมือนเดิม เราจะเริ่มจากตรงที่เป็นเด็กสีน้ำเงิน เห็นไหมอันนี้ เราจะซ่อนไป แล้วเราก็เอาฝากะลามาหนึ่งอัน เย็บ เข้าเป็นรูแบบนี้ เอาเข็มเข้าไปในรู เย็บวนด้านขวาไปเรื่อยๆจนครบรู พอเราครบรูหมดละ จนกลับมาจุดเดิมเราก็ ทำ วกกลับ ให้มันเป็นรูปแบบนี้เป็นกากบาท เอาดูมันเป็นกากบาท นี่คือครึ่งลูกที่เราได้ อีกครึ่งหนึ่งเราก็เย็บเหมือนเดิม เย็บเหมือนเดิมวนด้านขวาไปเรื่อยๆ แล้วก็วนกลับมา แล้วเราก็ทำการซ่อนเข็ม ซ่อนได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือวิธีการทำกระเป๋ากะลานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าหอมนวลจันทภูนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกระเป๋ากะลานะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้ แปรรูปมาจากกะลามะพร้าวนะคะ โดยสมบูรณ์แบบ อย่างนี้ค่ะ ตามเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับป้า ชัญพันธ์